สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงคุยหลังข่าววันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรค่ะอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่นะคะมีการจัดงานวันครูค่ะ เพื่อที่จะระลึกถึงพระคุณของครูนะคะ และในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติค่ะจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ คุณโรจนะกฤษเจริญค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ เรียนถามท่านรองเลขาธิการค่ะว่าในวันนี้นะคะท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีงานวันครู และยังได้มอบเกียรติบัตรรางวัลต่างๆ ให้กับครูด้วยนะคะอยากให้ท่านช่วยให้โอวาทนะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจอีกทางหนึ่งให้กับครูผู้ปฏิบัติการการสอนนักเรียนนะคะ
ครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะครับมีเป็นวันครูนะครับ เราทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตต้องเอามาหล่อหลอมในการเรียนการสอนมานะครับ ก็เป็นวันที่ระลึกถึงคุณครูของพวกเราทุกคนในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ท่านเลขาก็ฝากกราบขอบพระคุณนะครับ คุณครูทุกท่านที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการเรียนการสอนให้เด็กเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขนะครับ คุณครูเราได้รับการยกย่องนะครับได้การกล่าวขานในสิ่งที่ดีตลอดมา เพราะฉะนั้นในโอกาสวันครูนี้ท่านเลขาก็ฝากกราบขอบพระคุณทุกท่านมาในโอกาสนี้สำหรับบางเรื่องบางเหตุการณ์ซึ่งคุณครูที่อยู่ทางใต้นะครับมีเหตุการณ์ไม่สงบ หรือคุณครูที่อยู่ในชายแดนมีประสบปัญหาสิ่งใดก็ตาม ขอให้นึกเสมอว่าทุกข์ของท่านคือทุกข์ของท่านเลขาธิการอภิชาติจิราวุฒินะครับ ท่านฝากความระลึกถึงและฝากให้กำลังใจ หากท่านมีทุกข์ร้อนอะไรยังไงก็ตาม ขอให้ท่านระลึกเสมอว่ามีท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีพวกเราบริหาร มีคนสพททุกคน พร้อมที่จะให้กำลังใจ พร้อมที่จะเดินเคียงข้าง พร้อมที่จะเป็นคนที่จะช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับทราบแล้วนะคะว่านอกจากผลงานดีเด่นกิตติบัตรรางวัลต่างๆ ที่ได้รับวันนี้ของครูในพื้นที่ของอำเภอแกลงแล้วนะคะ ท่านรองคะยังได้โอวาทดีๆจากท่านรองค่ะ เพื่อที่จะเสริมขวัญกำลังใจอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ คุณโรจนะค่ะที่มาพูดคุยกันนะคะขอบพระคุณท่านค่ะ คุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยอีกหนึ่งท่านค่ะซึ่งท่านยืนอยู่ข้างๆเจี๊ยบแล้วนะคะก็คือคุณวิทิตลาวัลย์เสถียรค่ะที่ปรึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1และก็เขต2นะคะแล้วก็ยังเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากจนอำเภอแกลงอีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณวิทิตคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนถามคุณวิทิตค่ะในมุมมองของคุณวิทิตนะคะว่าวันนี้วันครูครูเนี่ยนะคะจะต้องมีการพัฒนาบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างไรบ้างอะคะ
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ ผมให้เป็นข้อคิดนะฮะว่า อยากเห็น ครูของเราเนี่ย ให้การศึกษาเด็กในเชิง สร้างสรรค์ความคิดให้มากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยผมยังคิดว่า ระบบการเรียนการสอนของเราเนี่ย มุ่งเน้นไปให้เด็กเชื่อและจำมากเกินไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการจำกัด ให้อยู่ในวงที่ ไม่กว้างนักแต่ถ้าเรารู้จักสอนให้เขาคิด มันจะสามารถแตกขยายอะไรออกไปได้อีกเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ณวันนี้เนี่ย ครูทั้งสองเขตเนี่ยได้ดำเนินการตรงนี้กันไปพอสมควรแล้วครับ
การพัฒนาครูให้เป็นครูที่มีศักยภาพนอกจากว่าสอนในห้องเรียนแล้วอย่างที่คุณวิทิตบอกก็คือต้องมีการสร้างสรรค์ในเรื่องของการเรียนการสอนอยากให้ช่วยยกตัวอย่างสักหัวข้อหนึ่งนะคะเรื่องหนึ่งว่าจะนับเป็นแบบไหนอย่างไรอะคะ
จริงๆเนี่ยผมว่า วิธีการสอนเนี่ยผมก็บอกกับเขาไปว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ให้ดูจากความเป็นจริงในทุกๆเรื่องนะครับ เหมือนอย่างเช่นการสะท้อนความคิดเนี่ยที่จะสอนให้เด็กได้รับรู้เนี่ย เราไม่ได้ใช้จินตนาการสอนไม่ได้ใช้ความ คิดในเชิง คิดแบบวิชาการอย่างเดียวมาสอนแต่อยากให้สอนเขาโดย อิงหลักของความเป็นจริงอิงหลักของการดำเนินชีวิตนะฮะแล้วก็ให้เขาสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้โดย ใช้ความรู้ตรงนั้นเนี่ยให้ ติดเป็นอะไรเป็นปัญญาทางสังคมนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายมากกว่าแล้วก็ทุกวันนี้ผมคิดว่า เราก็ได้ปรับพฤติการไปเยอะแล้วนะฮะพฤติกรรมตรงนี้ครับ
ค่ะ นอกจากสอนในห้องเรียนแล้วสอนทฤษฎีแล้วการลงมือปฏิบัติในพื้นที่จริงในสถานที่จริงก็มีส่วนที่จะทำให้มีการพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ตรงนั้นถูกต้องมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าหลายๆประเทศที่เป็นประเทศที่ เขาพัฒนาทางการศึกษามากๆเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการศึกษาภาคทฤษฎีครึ่งวันปฏิบัติครึ่งวันหรือไม่ก็คือ อย่างน้อยก็จะมีภาคปฏิบัติ 2-3 ชั่วโมงต่อวันแต่ในขณะที่ของเราเนี่ยยังมุ่งเน้นกันอยู่แต่ ตำรับตำราแล้วก็ บน เรียกว่าทฤษฎีอย่างเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องพยายามที่จะปรับนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบุคลากรทางการศึกษาครูก็ดีนะคะคือต้องปรับการเรียนการสอนซึ่งแนวทางต่างๆทฤษฎีตรงนี้ก็คือเป็นหลักให้นักเรียนได้คิดนะคะครูตัวครูเองก็ต้องมีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วยในการที่จะเหมือนกับว่าไปศึกษาต่อไปเรียนต่อไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จริงๆตอนนี้เรื่องของการไปศึกษาไปค้นคว้าหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมเห็นว่าเขาก็เพียรพยายามทำนะ แต่ว่า ตรงนั้นไม่ใช่คำตอบเพียงคำเดียว ไม่ใช่ว่าปริญญาที่ได้มาหลายๆใบแล้วจะ ใช้ประโยชน์ได้หมด แต่จริงๆแล้วก็คือ ครู ต้อง สะท้อนชีวิตวิถีชีวิตความเป็นจริง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีบ้างที่อยู่นอกตำราให้กับเด็กด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ เขาสามารถใช้ได้จริงแล้วก็นำไปสู่วิถีชีวิตที่ สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้แต่ถ้าหากว่าเราเอาแค่ความรู้ในภาคทฤษฎีมาใส่ให้เขาอย่างเดียว มันก็ไม่แน่ว่าจะเพียงพอนะครับ ตรงนั้นผมว่าจำเป็นนะฮะต้อง คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็จำเป็นแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องพิจารณาเรื่องของ การดำเนินชีวิตของผู้คนเนี่ยเอามาสอดคล้องกับเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นหลักแนวคิดนะคะเพิ่มเติมนะคะจากการเรียนการสอนแล้วก็การพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอนนะคะทีนี้อยากจะให้คุณวิทิตค่ะช่วยอวยพรนะคะวันนี้เป็นวันครูค่ะอยากจะให้อวยพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนให้กับนักเรียนด้วยค่ะ
จริงๆครูเนี่ย เป็นอาชีพที่มาจาก คิดดีทำดีแล้วก็ ถ้าพูดอีกในนัยยะหนึ่งก็คือเป็นผู้ให้ มาตลอด ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันดีกว่า ที่เราจะมาวิงวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาอวยพรอะไรให้เขา แต่บนความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเขาคิดดีทำดีแล้วก็เป็นผู้ที่ส่องเทียนนำทางสว่างให้กับชีวิตผู้คนเนี่ย ผลบุญเหล่านั้นเนี่ยก็ ยังไงเสียก็ตอบสนองเขาอยู่แล้วโดยทางตรง ต้องคือ ผมเชื่อว่าคนที่สามารถ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตผู้อื่นได้ งั้นชีวิตของเขาก็จะไม่มืดมน ในขณะเดียวกัน ผมเชื่อว่า สิ่งที่ดีเหล่านั้นเนี่ยจะหนุนส่ง ให้ชีวิตของเขามีความสุขมีความเจริญแล้วก็รุ่งเรือง ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ คนที่ทำดีเนี่ยจิตใจมักงดงาม เมื่อจิตใจงดงามก็จะนำไปสู่ความสุขนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็พูดกับครูเสมอว่า พรใดๆเนี่ยมันไม่ทู่การกระทำของพวกคุณหรอกสิ่งที่พวกคุณทำนั่นแหละคือสิ่งที่จะนำความสุขไปสู่ชีวิตคุณอย่างยั่งยืนและมันเป็นอะไรที่ ต้องไปถึงแน่นอน ก็ขอให้ครูทุกคนนะฮะที่ ยึดมั่นถือมั่นในอาชีพ ทำสิ่งที่ดีมาตลอด ได้รับสิ่งที่ พวกคุณสร้างขึ้นมาเอง นำความสุขนำความเจริญ มาสู่ชีวิต ตลอดกาลนะฮะไม่ใช่แค่ปีใหม่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณวิทิตลาวันเสถียรนะคะที่มาพูดคุยนะคะให้แนวทางบางเรื่องบางราวที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการแนวทางได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีคำอวยพรให้เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณคุณวิทิตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของคุยหลังข่าวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงการจัดงานวันครูในครั้งนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต2ค่ะคุณธงชัยมั่นคงนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะนอกจากท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่นะคะจะดำรงตำแหน่งในเรื่องของบทบาทหน้าที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาในเขตพื้นที่แล้วค่ะท่านยังดำรงตำแหน่งอะไรอีกบ้างไหมคะ
อ๋อครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจากสำนักงานครุสภานะครับให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการครุสภาเขตพื้นที่การศึกษา ระยองเขต2นะครับก็มีหน้าที่ในการดูแล สวัสดิการสวัสดิภาพของคุณครู มาตรฐานวิชาชีพแล้วก็จรรยาบรรณทางด้านการประกอบวิชาชีพของคุณครูที่อยู่ใน เขตพื้นที่นะครับ
ค่ะทั้งสองตำแหน่งก็คือแยกบทบาทหน้าที่กันนะคะตามของการดำรงตำแหน่งคืออันแรกอาจจะเป็นในเรื่องของดูแลในเรื่องของการศึกษาให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษารวมทั้งครูด้วยแต่ในครั้งนี้คือถ้าเป็นครูสภาในเขตพื้นที่ก็จะดูแลในเรื่องของสวัสดิการของครูนะคะ
แยกกัน ครับ มาตรฐานจรรยาบรรณ
เป็นมาตรฐานจรรยาบรรณของการเป็นคุณครูที่ดีด้วยนะคะแต่ทีนี้ว่าการจัดงานวันครูในครั้งนี้นะคะท่านผอ.คะจัดขึ้นมาเพื่ออะไรคะเราก็ต้องการให้กับคนที่เป็นครูเนี่ยได้รู้ถึงอะไรในเรื่องของการเป็นครูบ้างคะ
การเป็น ครับ ครับก็จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ปีนี้จะปีนี้นะครับอันแรกเลยนะครับเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับ ครูแห่งแผ่นดินคือ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยนะครับเรา ยกย่องเชิดชูท่านให้เป็นผู้เป็นครูแห่งแผ่นดินอันนี้ก็เชิดชูเกียรติพระองค์ท่านอันที่สองนะครับก็เพื่อให้คุณครูเนี่ยได้ระลึกถึง ครูบุรพาจารย์ของครูก็คือหมายถึงว่าผู้ที่อบรมสั่งสอนหรือพัฒนาเรามาให้เป็นครูนะครับแล้วก็ประการที่3เนี่ยก็เป็นการให้คุณครูเนี่ยระลึกถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองจริงๆว่าเรามีบทบาทหน้าที่ในการอบรมดูแลสั่งสอนนะครับแล้วก็พัฒนาทั้ง ความรู้คุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนะครับก็เป็นการหลายๆกับเป็นการระลึกถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเองโดยตรงแล้วก็ประการที่4เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเชิดชูนะครับคุณครูที่ ทำงานประสบความสำเร็จนะครับทั้งเป็นครูที่สอนดีนะครับอันที่2เป็นคุณครูที่มีคุณธรรมจริยธรรมอบรมสั่งสอนเด็กด้วยความตั้งใจอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการส่งเสริมให้คุณครูมีกำลังใจแล้วก็จะได้ ทำงานในหน้าที่ครูเนี่ยให้ดีที่สุดต่อไป
ถือว่าการจัดงานวันครูวันนี้นะคะเพื่อที่จะให้เราซึ่งเป็นครูนะคะรู้ถึงจรรยาบรรณรู้ถึงการที่เราจะต้องฝึกอบรมตนเองแล้วก็เป็นการที่ให้ขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะในการที่จะสั่งสอนนักเรียนเยาวชนให้เป็นกำลังที่ดีของชาติต่อไปและในครั้งนี้เนี่ยในกิจกรรมนะคะในตอนนี้ก็คือจะมีคุณครูแต่งตัวสวยงามมากเลยทีเดียวหลากหลายท่านเลยทีเดียวนี้มาทำอะไรกันบ้างไหมคะท่าน
ครับ ในวันนี้นะครับ นอกจากวัตถุประสงค์ที่เรานำเรียนไปแล้วเนี่ยกิจกรรมสำคัญนี้คือเป็นการ ส่งเสริมนะครับขวัญกำลังใจให้กับคุณครูนะครับที่ได้ทำหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมาทั้งปีเนี่ยนะครับเราก็มีการคัดเลือกนะครับคุณครูนะครับที่จะได้รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยจำนวน 323 คนนะครับรางวัลที่ว่าทั้งหมดนี้ก็มี 1 เป็นรางวัลครูดีในดวงใจนะครับก็คือจะดูว่า นักเรียนนะครับคัดเลือกคุณครูในดวงใจของเขาเนี่ย มีใครบ้างที่เป็นครูดีในดวงใจ อันที่2เป็นรางวัลครุสดุดี อันนี้สำนักงานครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดระยองเขต2เนี่ยก็จะคัดเลือกครูที่มีคุณสมบัตินะครับตามมาตรฐานวิชาชีพก็จะเป็นครุสดุดี แล้วก็อันที่3เราก็จะ มอบรางวัลให้กับเรียกว่ารางวัล 100,000 ครูดี 100,000 ครูดีนี่มอบให้กับคุณครูที่ เป็นคุณครูที่ดีทำความดีทุกอย่างทุกประการนะครับอบรมเด็กด้วยมีคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดีครับก็จะได้รับรางวัล 100,000 ครูดีนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 323 รางวัลสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับ
รางวัลต่างๆที่ท่านผอ.ได้บอกคุณผู้ชมไปก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีนะคะให้กับคุณครูนะคะที่จะเป็นผู้ที่นำการศึกษาที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนต่อไปในอนาคตนะคะแต่ว่าในการจัดงานวันครูในครั้งนี้ค่ะในมุมมองของท่านผอ.เองแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นการจัดงานวันครูที่มีลักษณะแบบไหนคะเป็นประโยชน์อย่างไรกับครูแล้วก็อยากจะให้ท่านผอ.ช่วยให้ กำลังใจคุณครูด้วยกันด้วยนะคะว่าการจัดวันครูนี้ มีความสำคัญอย่างไรกับเราที่เป็นคุณครูด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ ใน บทบาทหลักเราก็ได้พูดไปแล้วนะครับจริงๆแล้ววันนี้เราต้องการให้คุณครูเนี่ยได้ระลึกถึง บุรพาจารย์อันที่สองก็ระลึกถึงในบทบาทหน้าที่นะครับแล้วก็ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับคุณครูเนี่ยโดยปกตินะครับก็ จะต้อง อบรมสั่งสอนเด็กด้วยความมุ่งมั่นจริงๆนะครับแล้วก็ในการทำงานนั้นนะครับก็อยากให้คุณครูเนี่ยนะครับ ให้ มุ่งมั่นนะครับพัฒนาเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยนะครับนอกจากความรู้ที่ให้กับเด็กแล้ว สิ่งที่สังคมอยากได้จริงๆ ก็คืออยากได้การอบรมสั่งสอนจากคุณครูเนี่ยในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ความเป็นคนดี ความเป็นพลเมืองดี มีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญยิ่งนะครับแล้วก็เนื่องในโอกาสวันครูปีนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณครูทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับตามบทบาทหน้าที่ของตนเองเนี่ยนะครับก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณครูทำไปเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะครับเรามีผู้บริหารที่คอยสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็เก็บคุณงามความดีของคุณครูมา แล้วก็มาทำกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติกันในกิจกรรมต่างๆ มากมาย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทุกท่านที่ทำดีตั้งแต่วันครูปีนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันครูปีหน้านะครับก็คงจะได้มารับการยกย่องมาได้รับการรางวัลนะครับได้รับรางวัลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเช่นเดียวกับในวันนี้ก็หวังว่าครูทุกคนคงได้รับรางวัลกันทั่วหน้าทุกคนในปีหน้าครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบทบาทหน้าที่ของครูนะคะเป็นบทบาทหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะที่อบรมสั่งสอนนะคะเด็กๆเยาวชนนะคะตลอดการศึกษานะคะเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยจริงๆนะคะที่จะนำการศึกษาที่ดีนะคะมาสู่เยาวชนนะคะในอนาคตของชาติต่อไปวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณธงชัยมั่นคงท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต2ค่ะที่มาพูดคุยกันนะคะขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของคุยหลังข่าวแล้วนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับท่านผอ.กันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพรายชุมพล แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพรายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนไม้ ดูคมสันเอ่ย